คนเกิดปีมะแม่ค่ะงานอืดเงินฝืดใจชืดใจอย่าหมดไฟ เกณฑ์การงานคนเกิดปีมะแม่เนี่ยเขาบอกปีนี้เป็นปีที่มีความรู้สึกว่าอยากออกไปทำอะไรเริ่มต้นใหม่ๆเพราะมีภาวะการหมดไฟดังนั้นดวงการงานเนี่ยค่ะคุณเองช่วงนี้จะมีอุปสรรคมากมายแต่ขอให้ฮิวใจกลับขึ้นมาได้แล้วคุณจะโชคดีในเรื่องของงาน เรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะถ้าเปรียบเสมือนเงินเนาะจะมีโอกาสได้เงินกลับเข้ามาหรือมีโอกาสใดๆก็ตามที่มันมีความโชคดีที่เงินเนี่ยไม่สะดุดแต่ให้ระวังเรื่องรายจ่ายความจุกจิกที่มันจะเกิดมันเหมือนใครสังเกตนะพอเงินจะหมดก็หมดเงินก็เข้ามาเรื่องเงินเนี่ยไม่ห่วงแต่จะห่วงสิ่งที่จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่อาจจะแบบเป็นรายจ่ายที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบเนี้ย สำหรับคนโสดบอกไว้เลยนะคุณขาอะไรที่มันผ่านมาแล้วอย่าก้าวกลับเข้าไปไม่ใช่จะโชคดีทุกๆคนนะที่เขากลับไปคบกับคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งเปลี่ยนนิสัยดังนั้นแนะนำนะคะใครที่เป็นคนโสดแล้วเคยเลิกลาใครแล้วกลับมาเจอกันใหม่คุณขาเหลือไว้เพียงแค่เพื่อนถ้าคุณกลับไปเป็นแฟนเขานะคุณจะตกนรกเหมือนเดิม สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความรักเนี่ยมันส่งเสริมส่งผลนะอะไรหลายสิ่งที่มันเคยมีปัญหาร่วมกันในอดีตที่ผ่านมาอะไรหลายสิ่งที่มันก้าวข้ามกันมาได้เนี่ยมันจะทำให้ปีเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณโชคดีที่มีเขาอะต้องบอกคนมีคู่จากเดิมเกือบจะเลิกกันไปแล้วนะแต่เขามีความรู้สึกว่าวันเนี้ยชีวิตคู่เขารู้สึกว่ามัน support มันเจอเรื่องราวต่างๆและมันผ่านพ้นไปได้ด้วยกันงั้นคนชีวิตคู่ถือว่าความรักถือว่าดีไม่ได้แย่ เรื่องสุขภาพเนี่ยโดยส่วนใหญ่เหนื่อยใจดีกว่างั้นต้องกลับมาฮิวใจตัวเองให้ได้แล้วกลับมาเหมือนกับแบบดูแลใจตัวเองพยายามจะคิดบวกให้ได้แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ เรื่องโชคลาภเนี่ยมันต้องบอกมีจังหวะที่ดีในด้านการหมุนเงินมีโอกาสมีลาภลอยมีเงินเข้ามาให้เรารู้สึกได้ปลดหนี้ปลดสินมีเงินจากความแบบความพอใจอ่ะ ปีมะแม่เนี่ยปัญหาคือหมดแรง หมดแรงหมดไฟรู้สึกท้อปัญหาเดียวถ้าเกิดคุณก้าวข้ามมันไปได้นะทุกเรื่องจะดีหมดก็คือใจของตัวเองที่คุณหมดไฟนั่นเอง
ปรึกษาฮวงจุ้ยสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ และขอให้คุณโชคดีสมความปรารถนาค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง